จะวิ่งไปทำไมเนาะ
อ้าวอ้าวใครถึงก่อนกล้วย
โอ้ยดูเขาวิ่งกันดูเขาวิ่งกันแม่เอ้ย
ก็ไปเอาด้านหน้า เนี่ยอะไรอันนี้นอนมากเลย
ตลกอ่ะ
ยังได้เงินได้ทองกัน
จะวิ่งเพื่ออะไรกันเนี่ย ดูบรรยากาศเขาวิ่ง วิ่งไปเราวิ่งไม่ได้เราก็เดิน
ถ้าตรงไหนก็ได้ไม่มีใครวิ่งไปมาหรอก
เออ
ไม่ได้อยู่ข้างหน้าแน่เนี่ยตอนเนี้ยอยู่หลังแล้ว
ยังไงก็ร้อน บรรยากาศนะคะบรรยากาศ ห้องน้ำค่ะ
4-5 วันโอ้โห สบายแล้วแท้งามไส้โอ้โห มานี่แก ลดแล้วนี่เดี๋ยวไปก่อนนี่
เฮ้ยเวทีต่ำว่ะ
ลดแล้วแม่นี่เห็นป่ะเนี่ยหลวงโป๊ะ เยอะจริงๆทับๆแล้วแท้
ลดน้ำหนักไปที่ตัวเลย
ทำไปได้ยังไง นั่งก่อนแล้วกันอายายก็นั่งไหนกันก็นั่ง
เวทียังไม่ตั้งเลยค่ะ
โอเค
มดมานี่ สองที่ไหม ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีเลขแล้วขอกรุณานะครับขยับนิดนึงนะครับ
อันนั้นด้วย
เรียบร้อยแล้ว
ของพี่กี่ที่สองที่ไหม
ห้าที่เลยมันจะนั่งกี่ที่
มด
เราหมดเลย
มันจะมีสติกเกอร์อยู่แล้วขอความกรุณาเว้นไว้ให้นิดนึงนะครับเราดูสัญลักษณ์ตรงนั้นนะครับไปดูผู้ว่า
ทำไมอ่ะ
นะครับพี่เหมือนที่บอกเนี่ยเหมือนที่บอกเราต้องแปะเอาสติกเกอร์แปะนะครับเหมือนที่บอก มันเป็นแค่ตรงนี้แหละครับผมที่บอก
เอาแล้วตกลงได้นั่งไหนเนี่ย
เหมือนที่บอก
ทำไมอ่ะเขามีสติกเกอร์อยู่แล้วนั่งไม่ได้เหรอ แล้วข้างหน้านั่งได้ไหมน่ะ ไปนั่งนู้น มันมีสติ๊กมดไหนของมดอยู่ไหนสองที่ป่ะ สองที่ไหม
หมดอารมณ์เลยพี่อุตส่าห์